สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะ มาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ 3 ใบนะคะ วันอาทิตย์มี The Star มี King Cup นะคะ และ 7ถ้วยนะคะเขาบอกคนวันอาทิตย์นะวันนี้ทำอะไรด้วย2มือล้วนแต่ดีทั้งนั้นนะคะบางคนอาจมีการเริ่มต้นใหม่บางคนอาจจะได้อะไรใหม่ๆเริ่มต้นทำกิจกรรมงานใหม่หรือเริ่ม เขาเรียกอะไรปลูกสร้างนะคะก่อสร้างนะคะร่างอะไรขึ้นมาในวันนี้ก็ได้นะคะบางคนเริ่มกิจการบางคนปลูกบ้านบางคนทำเลือกสวนไร่นาอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะนะหรือว่าบางคนอาจจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆบางอย่างหรือว่าวันนี้ต้องมีอะไรต้องทำด้วย2มือก็ได้นะคะซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะเป็นฤกษ์ดีหรือว่าเป็นความที่เรียกว่าทำไปแล้วมันจะสมหวังมันจะสำเร็จนั่นแหละนะคะในอนาคตทำอะไรวันนี้นะคะยิ่งเริ่มต้นอะไรวันนี้แล้วแต่ดีทั้งนั้นนะคะมีคิงคัพนะคะเจ้าชะตาชิวๆวันนี้มีความมั่นคงนะคะมีจิตใจที่แบบว่า เอื้อเฟื้ออบอ้อมนะคะนะใครมองมาก็รู้สึกว่าคุณนี้แบบว่า charming นะคะมีออร่าปังนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเสน่ห์มีเสน่ห์นะคะมองมาแล้วน่าหลงไหลหรือน่าเชื่อถือน่าศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะวันนี้ create เยอะในหัวเต็มไปหมดนะคะนะช่างคิดช่างฝันนะคะช่าง เขาเรียกอะไรเจ้าโปรเจกต์นะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะอย่างเดียวเลยอย่างอื่นไม่มีอะไรนะคะหรือคุณอาจจะได้วันลาแล้วก็ได้ตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงที่แบบว่าได้พักผ่อนแล้วนะคะตามนั้นเลยอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะต่อไป คนวันจันทร์3ใบนะคะวันจันทร์มากับ2ถ้วยนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ และ 2ไม้เท้านะคะคนวันจันทร์นะรู้สึกว่าวันนี้นะคะบางคนอาจทำอะไรเป็นคู่คู่หรือได้พบเจอคู่นะคะนะคนโสดมีโอกาสได้พบรัก จากการเดินทางหรือเรื่องการงานนะคะนะหรือบางคนอาจจะต้อง เรียกว่าอะไรเจอกัลยาณมิตรนะคะอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีหรือว่าเป็นคู่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลก็ได้นะคะนะสุภาพสตรีต้องระวังเรื่องของ สุขภาพนะคะอาจจะมีเจ็บป่วยหาหมอซื้อยาทานบ้างนะคะนะเป็นโรคแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะแต่ถ้า ไม่สบายท่านใดไม่สบายก็ไปหาหมอนะคะเพราะว่าจะได้เจอหมอดียาดีนั่นแหละนะคะมันเป็นเรื่องดีนะคะ วันนี้อาจมีการเดินทางหรือว่าได้รับการส่งข่าวนะคะหรือได้รับข่าวจากทางไกลหรือว่าคุณรอสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่วันนี้คงจะได้ข่าวแล้วล่ะนะคะหรือบางคนมีแผนการเดินทางหรือบางคนมีเรื่องของ การรอข่าวเรื่องการงานนะคะนะบางคนมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงหรือวางแผนอยู่นะคะ ตามนั้นขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ไพ่บอกก็ยังกินดีอยู่ดีอุดมสมบูรณ์นะคะคุณผู้หญิงอาจตั้งครรภ์ได้นะคะตามนั้นเลย ต่อไปคนวันอังคารนะคะ3ใบวันอังคารมี The World นะฮะ มี8เหรียญนะคะ มี5ดาบเขาบอกคนวันอังคารวันนี้นะอยู่ใน safe zone นะคะเทวดาคอยอวยชัยให้พรนะคะนะคุณสุภาพสตรีบางท่านอาจตั้งครรภ์ได้นะคะตั้งครรภ์ก็อย่าไปทำงานหนักเด้อนะคะแล้วก็อะไรได้อีกนะคะการต่างประเทศเด่นนะคะหรืออาจจะทำอะไรกับชาวต่างชาติต่างภาษาแล้วดีนะคะต่างถิ่นแดนไกลดีนะคะนะคะงานที่ใช้ skill วันนี้สร้างเงินสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะคะหรือใครที่กำลังรอจะให้อะไรสำเร็จอยู่บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเงินอะไรเงี้ยนะอีกนิดเดียวนะฮะนะใกล้จะขายได้แล้วนะคะเนาะนะคะใกล้จะสุก <laughs> นะคะนะงานใกล้สุกขายได้ตังค์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะวันนี้นะคะหรืออีกในหนึ่งคนที่ไม่มี skill ทำงานทั่วไปนะฮะไม่ต้องใช้ skill เนี่ยนะคะก็ขยันค่ะวันนี้นะทำเงินสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะคะนะอาจจะมีเรื่องของการเอาใจออกห่างจากบริวารบ้างนะคะนะพูดอะไรบริวารไม่ค่อยอยากฟังด้วยนะคะเดินหนีไปเฉยๆเลยหรือว่าถูกทิ้งให้รับภาระอยู่เพียงลำพังนะตามนั้นขอไพ่ทักพิเศษนะคะ <coughs> การงานบ้านช่องห้องหอเลิศ perfect ค่ะนะคะจบนะ ต่อไปคนวันพุธนะคะ คนวันพุธมี2ไม้เท้าค่ะคุณขานะ มี4ถ้วยนิดนึงนะคะ และ มีควีนดาบนิดนึงนะคนวันพุธเขาบอกว่าวันนี้คุณอาจจะมีการเรื่องของการรอคอยสัญญาณอะไรบางอย่างนะฮะหรือจดจดจ้องจ้องอยู่นะคะบางคนมีวางแผนการเดินทางต่างประเทศนะฮะบางคนมีการรอนะคะคอยคำตอบหรือสัญญาณบางอย่างอยู่การตอบรับอะไรสักอย่างนะเรื่องการงานมีความมั่นคงดีอยู่แล้วแต่ใจคุณยังไม่พอนะคะยัง คิดหาทางออกหรือการคิดหา การเพิ่มพูนนะคะให้มันมีความเจริญมากขึ้นนะคะวันนี้อาจมีอาการปวดท้องปวดไส้หงุดหงิดหรือไม่ได้ดั่งใจสักนิดหนึ่งนะคะ point goal ให้ตั้งให้สูงเข้าไว้เพราะว่ามันจะไม่ได้เต็ม 100% นะวันนี้ระวังพวกเรื่องของการเจอคนที่มีวัยวุฒิสูงกว่าคุณวุฒิสูงกว่านะคะผู้บังคับบัญชาหรือใดๆนะคะอารมณ์เขาไม่ค่อยดีออกห่างได้เป็นดีที่สุดนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย Happy ending ดีค่ะไพ่10ถ้วยนะคะนะทุกอย่างดีนะคะรื่นเริงพร้อมหน้าความอุ่นแน่นปักนะคะความสุขสมบูรณ์คือบังเกิดนะคะตามนั้นเลย ต่อไป คนวันพฤหัสเนาะ อ้าวพฤหัสมาค่ะ พฤหัสมาอ้าวมี The Star นะคะ มี9ไม้เท้านะคะ มีโอ7ไม้เท้าเนาะเขาบอกว่าวันนี้งานมันจะเยอะจน อยากจะแย่งร่างทำ <laughs> นะคะงานมันประเดประดังซะทำไม่หวัดไม่ไหวอยากจะยืนดู <laughs> นะคะนะแต่วันนี้คุณทำอะไรก็ดีไปหมดสำเร็จไปหมดอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะมี challenge นิดนึงไม่ราบรื่นไม่ราบเรียบเหมือนโรยกลีบกุหลาบบนพรมแดงนะแต่ว่าคุณทำได้อยู่แล้วถ้าคุณไม่ย่อท้อนะคะคุณเพราะคุณเป็นคนเก่ง7ไม้เท้าเนาะหรืออาจจะมีบริวารเข้ามาช่วยนะคะฝ่าฟันอุปสรรคหรือภาระหน้าที่ให้มันลุล่วงนะคะเพราะว่าคนเดียวฉันไม่ไหวแล้วงานกองอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแต่ทำด้วยสองมือของตัวเองดีที่สุดนะคะต้องเริ่มทำด้วยตัวเองก่อนนะคะถึงจะรอคนอื่นมาช่วยนะคะขอไพ่ทักพิเศษนะ ไพ่บอกอาจมีฝันแม่นหรือความกังวลเกินเบอร์นะคะอาจมี sixth sense หรือลางบอกเหตุหรือฝันที่เป็นเรื่องของลางบอกเหตุได้นะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์3ใบคนวันศุกร์มี Page of Swords นะคะมี6ไม้เท้านะคะมีราชินีเหรียญนะคะเขาบอกว่าคนวันศุกร์วันนี้คุณเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะหรือบางคนอาจจะเดินทางนะคะวันนี้นะคะเรื่องของหน้าที่การงานมีความ flexible มากขึ้นนะคะยืดหยุ่นได้ดีนะคะนะหรือได้รับคำชมหรือคำ เขาเรียกว่าอะไรการอวยต่างๆนะคะบางคนได้รับรางวัลนะคะนะวันนี้มีการใช้จ่ายนิดนึง CF เก่งนะคะช้อปปิ้งเก่งนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ไพ่บอกว่า ระวังน้ำหนักตัวเพิ่มระวังตั้งครรภ์นะคะแต่ว่าทุกอย่างก็อยู่ในความสมบูรณ์ดีนะคะมีความอุดมสมบูรณ์และ safe zone ปลอดภัยดีนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์เจ้าขา คนวันเสาร์ได้ King Cup เป็นเจ้าชะตานะคะนะ6เหรียญตามมานะคะสุดท้ายเป็น2ถ้วยสวยๆนะคะคนวันเสาร์นะบางคนมีความรักบางคนได้การเกื้อหนุนจากคนรักหรือคน support ที่ดีนะคะนะเจ้าชะตาก็มีความสุขมุ้งมิ้งดีนะคะนะมีความ มั่นคงในระดับดีระดับจิตใจวันนี้สบายสบายนะคะนะมีความรู้สึกที่ชิลๆนะคะนะวันนี้อาจจะมีการให้หรือการรับนะคะนะอาจจะมีเรื่องของการแบ่งปันปัจจัย4ปัจจัย5ต่างๆหรือได้รับมานะคะนะวันนี้คู่ดีนะคะหรือคนโสดอาจได้พบเจอความรักนั่นเองนะคะบางคนคุณอาจจะไม่สบายมีหาหมอซื้อหยุกซื้อยากินบ้างก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะขอไพ่ทางพิเศษ ช่าง create ช่างสร้างสรรค์นะคะตามนั้นเลยนะคะต่อไปจบแล้วเนาะ7วันเกิดเนาะเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ